มาแล้วครับขบวน รถเร็วที่169นะครับต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางยะลานะครับ วันนี้นะครับเมื่อถึงสถานีพงมะเดื่อนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับล่าช้า30นาทีนะครับ เดี๋ยวขบวนนี้นะครับจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปเลยนะครับ ไม่จอดที่นี่นะครับนี่คืออาคารหลังใหม่ของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวขบวน169นะครับจะมา เข้าตรงประแจด้านหน้านะครับ แยกออกทางด้านซ้ายมือของจอนะครับ เรามาดูขบวน169นะครับเปลี่ยน เข้าประแจนะครับ แล้วเข้าสู่ ทางขนานนะครับ ของรถไฟ สายใต้นะครับ วันนี้เห็นไกลๆนะครับทำขบวนโดย Alsthom นะครับ เดี๋ยวเรามาดู number กันนะครับว่า number อะไร จะมี หลวงพี่นะครับที่ชื่นชอบรถไฟนะครับ โดยสารมากับขบวนนี้ด้วยนะครับ สังเกตอยู่ บริเวณของชุมทางหนองปลาดุกนะครับจะมีรถไฟทั้งหมด6ทางเลยทีเดียว นะครับก็รองรับนะครับ โครงการ รถไฟสายใต้นะครับที่ สร้าง ทางคู่ขนานนะครับ ขบวนนี้ไม่จอดนะครับไม่จอดชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แต่เราจะเห็นประแจด้านหน้านะครับ เดี๋ยวขบวน169นะครับจะออก จะเข้าประแจนะฮะทางด้าน ซ้ายมือของจอนะครับ นี่นะครับ Alsthom นะครับ number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับแยกนะครับ นี่นะครับ Alsthom 4124นะครับ นี่ฮะหลวงพี่ หลวงพี่ <laughs> นี่นะฮะหลวงพี่นั่งมากับขบวนด้วยนะครับ หลวงพี่นี่ ชอบรถไฟนะครับเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกันนะครับ นี่นะครับห้อยปรับอากาศนะครับชั้น2มา2คันนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่169นะครับต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปทางยะลานะครับตอนนี้ กำลังผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ หลวงพี่นี่เป็นคนพัทลุงนะครับ ชอบเวลาเสร็จกิจนิมนต์หรือเสร็จกิจของสงฆ์แล้ว ท่านก็ชอบนั่งรถไฟนะฮะโดยสารรถไฟ นะครับ ก็ต่างคนก็ต่างชอบอะไรที่ ไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะชอบพระบางคนก็อาจจะชอบ รถไฟบางคนก็อาจจะชอบทำขนม นะครับก็ความชื่นชอบแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่169นะครับต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางยะลานะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ